ปีที่แล้วก็วันเกิดกูจำได้ตรงเนี้ย
เออ
ปีที่แล้วไปกันที่
ใช่
ใช่
ศรีสะเกษไง อ่ะ อ่ะนักแข่งท่านหนึ่งเป็นยังไงบ้างพี่ปายรอบนี้
รอบรอบนี้ก็เป็นนักแข่งท่านหนึ่ง
อ่า
อีกหนึ่งปีครับผมในรุ่นรุ่น Toyota Yaris One Make Race หมายเลข เก้าสิบห้า เบอร์เดิม
อื ม
บอกใบ้อะไรไหมคะงวดนี้
ครบทุกสนามแล้ว
อืมติดใจ
อืมในปีที่แล้วครบทุกสนามแล้ว
อ่า
เออ
ปีนี้กำลังจะเริ่มต้นใหม่
อ่า
ชินมือหรือยังคะหมายถึงว่าขับรถแบบ
เออ
ก็ก็ชินมือแล้วก็รู้สึกคล่องตัว แล้วก็รู้สึกถึงความปลอดภัยมากขึ้น
อื
ติดใจใน
ม
part นักแข่งไหมลูก
เริ่มจะติดใจแล้วก็เริ่มจะชอบชื่นชอบมากๆแล้วใช่ครับ
อ่าฮะ เออ
อย่าง
อย่างอย่างที่ผ่านมามันมีอุบัติเหตุอะไรไหมหรือว่าเป็นอะไรสิ่งที่เราแปลกๆใหม่ๆในชีวิตที่ไม่เคยเจอ
อืมอุบัติเหตุอุบัติเหตุเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าด้วยระบบ safety ความปลอดภัยมันดีด้วย แล้วก็แต่มีอยู่สนามหนึ่งที่ที่เหมือน รถ รถเสียหลักหน่อยใช่ครับอยู่ที่สนามเชียงใหม่แต่ก็ทุกอย่างก็
อ่าฮะ
safety ปลอดภัยไปไม่ไม่ได้รับ
อือหือ
ผลกระทบ
ติดใจไหม
ณตอนนั้นที่มันเกิดมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ แต่ตามจริงอะต้องต้องบอกเลยว่า เรารู้นะว่าข้างหน้ามันจะต้องเกิดเออ
อ่ะเออ
แบบบอกเลยว่า
เออแต่แค่ว่า
เออ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมเชื่อมั่นเลยว่า ใส่ฮานทุกอย่างมัน safety เราดี
อย่างปีนี้ก็ต้องการอยากจะขึ้นโพเดียม
ปีนี้อยากขึ้นโพเดียมใช่ค่ะเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะในสนามบุรีรัมย์สนามสุดท้ายเราได้ขึ้นโพเดียมในอันดับที่ห้า
ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีการแข่งขัน Endurance ที่เราได้รับรางวัลมาด้วยอีกหนึ่ง
อือหือ
ปีนี้จะขยับ ขั้นไหมคะหวัง
ท็อปทรี
ปีนี้ก็หวังแล้วก็จะพยายามแล้วก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก
อื
ครับ
อืมก็รอติดตามได้ทุกสนามเลยทั้งเหนือใต้ออกตก
ม
จริงจังแค่ไหนกับอาชีพนี้
เหนือใต้ออกตก
เออ
อืม
ทุก
เออ
ทุกทุกภาคทั้งสี่ทั้งสี่จังหวัดเลย
พี่ไปสนามเออ
จริงๆมันจริงจังแค่ไหนกับอาชีพนี้อะ
พอได้มาลองแล้ว
จริง จริงจังแค่ไหน ก็รู้สึกสนุกที่ได้ทำถ้าถามว่าจริงจังไหมก็จริงจังทุกครั้งเวลาที่เราได้ลงแข่งหรือเวลาที่ ที่เราได้อยู่ในคาบของนักแข่งอะผมก็จะจริงจังมากแล้วก็จะตั้งใจ
อ่าอ่ะขออนุญาตถามก็แบบเรื่องคุณพ่อป่วย
อ่า
เอออัปเดตอาการป่วยหน่อย
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้คุณพ่อก็อาการดีขึ้นมากแล้วแต่ตอนวันที่พ่อเข้าโรงพยาบาลคือวันที่แผ่นดินไหวพอดีเลย
ค่ะ อืม
เออมันมันก็เลยเป็นอะไรที่มันฉุกละหุกแล้วเราก็ตกใจมาก
อ๋อ
แต่แต่เนื่องด้วยต้องขอชื่นชมคณะบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬา
ค่ะ
เออเขาดูแลป้าเป็นอย่างดี จนป้าผ่านพ้นวิกฤตมา ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วครับ
อย่างตอนนั้นที่เข้าโรงพยาบาลมัน ตอนแผ่นดินไหวมันมันต้องทำตัวยังไงหรือว่ามัน โรงพยาบาลก็เข้าแผ่นดินก็ต้องหนีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันเป็นมันเป็นจังหวะที่แบบว่า คือรถมันติดมาก แล้วป้าส่งตัวเข้าไปที่โรงพยาบาลจุฬา ตอนนั้นเราก็ตั้ง ตั้งตัวไม่ทัน ได้ลงจากรถตู้แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ประมาณเกือบสองชั่วโมงไปหาป้าที่โรงพยาบาล
อืม
ใช่เรื่องเรื่องเขาบอกเราว่าป้าชีพจรอ่อนแล้ว
อืม
ใช่ แต่อย่างนี้ที่แบบว่าบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนแบบเต็มที่แล้วชีพจรกลับมาปกติ ใช่ครับ
อืม
อืม
แล้วตอนนี้เขาที่นะอัพไปไป
ขออนุญาต
check up ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ก็ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็สามารถพูดคุยได้ครับใช่อาการดีขึ้น
อืม
ขออนุญาตถามคุณพ่อเป็นอะไรนะครับไปไปตอน
อืม
เกิด
เหมือนแบบเหมือนแบบวูบไปเลยอะครับใช่
ด้วยอากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อด้วยด้วยโรคประจำตัวด้วยครับ
อืม
หลังจากนี้คุณหมอให้ระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ระวังแบบคือแบบว่าเหมือนเหมือนเจอโรคหนึ่งโรคหนึ่งก็ตามมาเรื่อยๆก็เลยต้องระวังครอบคลุมทุกๆอย่างเลย
อ่าอ่าโรคแทรกซ้อนใดๆอืม
ใช่ครับ
เราให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างเพราะว่ามันจะต้องร่วมกันผ่านผ่านวิกฤตนี้ไป
คือส่งกำลังใจให้กับกับป๊าทุกวันแล้วก็พยายามดูแลบางอย่างแบบว่าไม่ค่อยบอกรักพ่อแล้วไหลเป็นคนขี้เขินผมจะบอกรักพ่อทุกวัน
อืม
ใช่ครับ
อืมอีกหนึ่งกำลังใจก็ไปส่งให้เหมือนกัน
ใช่อ๋อ
เออ
เพื่อนเป็นยังไงบ้าง
เออ
คุณนุ๊กธนดลก็ไป
คุณ
ค่ะ
ไปมอบกระเช้าไม่ว่าจะเป็นแบบผู้จัดการของนุ๊กก็ไปด้วยใช่ครับก็หอบกำลังใจไปให้แล้วก็ไปพูดคุยกับป๊าด้วยครับ
ค่ะอืม เห็นว่าฟ้าจำอะไรยังไงได้ด้วยนะที่พูดคุยใช่ไหม
เออป๊าจำ moment ในในในตอนที่แบบว่าเราถ่ายคลิปตรงห้องครัวได้
เออ
เออป๊าบอกว่ามึงที่มึงที่ถ่ายคลิปเป็นไวรัลอยู่ในห้องครัวเออ
เออ
ใช่ครับเขาป๊าก็เลยตกใจว่าโอ้โหคลิปนั้นมันนานมากแล้วแต่ป๊ายังจำได้ใช่ครับ
เออ เออ เออตอนนี้คุณว่าออกจากโรงพยาบาลยังคะ
อืม ยังครับยัง
อ่าก็คือยังต้องรอ
ใช่ครับ
อืมอืมยังห่วงอะไรไหมหรือว่าแบบอยู่ในมือคุณหมอแล้วโอเคเราสบายใจ
แต่แต่ถ้าอยู่ในมือคุณหมอแล้วเราก็สบายใจแล้วก็หายห่วงขึ้นมาเพราะว่ามีพยาบาลดูแลตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
ค่ะ อืม
ก็แล้วปายไปเยี่ยมช่วงวันวันไหนบ้างยังไงบ้างเพราะว่างานก็เยอะแล้ว
ทุกวันไหม
คือเวลาว่างปุ๊บเราจะไปเลยเพราะเพราะว่าเขาไปเยี่ยมตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มก็ถ้าว่างตอนไหนก็ไปตอนนั้นเลย
อ่า อืม
อย่างอย่างแม่นี่คือขึ้นมาดูแลพ่อ
แม่ก็ขึ้นมาเหมือนกันครับแม่ก็เนื่องจากบ้านมีธุรกิจที่ต้องดูแลด้วยก็เลยเที่ยวเที่ยวไปไปมามามา
อ่า
แฟนๆก็เป็นห่วงเยอะมากส่งกำลังใจให้กับ
เออส่งกำลังใจให้เราตลอดเลย
ปายเยอะมากรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ขอบคุณแฟนๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจไปตั้งแต่วันแรกเลยเออแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับปายขอให้คุณคุณพ่อหายไวๆขอให้ป๊ากลับมาสุขภาพแข็งแรงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ
ค่ะ
หมอได้บอกไหมครับว่าแบบจะได้ออกจากโรงพยาบาลช่วงไหนอะไรยังไงแบบนี้ต้องรอเช็คอาการ
เพราะอาการก็ดีขึ้น
ตอนนี้
อีก
เรื่อย
ก็ดูดูเช็คอาการอีกทีครับ
ๆอ่า
รออาการแบบมันดีขึ้นมากกว่านี้ก่อน
เขาเบื่อ
อืม
อืมพ่อบ่นไหมบ่นไหม
ด้วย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 คนผู้สูงอายุก็จะอยาก
บ่นไหมเขาบ่นไหม อยู่
เขาเบื่อมากแล้วเขาแบบ
แบบว่า
อยากกลับบ้าน
คือปานี่ไป แบบไปจับเสื้อจับผ้าเขาขามากัด
เออ
เขาแบบ
เอาเอามันมันจะกลับเหรอ
ใจเย็นๆนี่
เอ
ใช่เขา
มัน
อ
อยากกลับบ้าน
เต็มเลย
เออ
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 แล้วต้องหิวใจยังไงบ้างเพราะว่าคนแก่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ชีวิตประจำวันที่ต้องอยู่
อืม
ก็หิวใจป้าไม่ค่อยเป็นส่วนมากแบบว่าจะทะเลาะกันนิดหน่อย
เรียกว่าโต้ตอบกันเพิ่ม
ใช่ต้อง
เออ
สีสันในชีวิต
ตอบกัน ต้องตอบแบบลูกรักกันนะเอ
อ่าเอ
อ่า
อ
อ
ฟ้าจะได้ดูตื่นตัวตลอดเวลา
ใช่
ได้เถียงกันบ้างอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างวันที่นุกไปนั้นนุกให้กำลังใจยังไงบ้างให้คุยกับปายยังไงบ้างแล้วก็คุณพ่อยังไงบ้าง
อ่ะ
ลูกก็ส่งกำลังใจให้ให้กับป๊าขอให้หายไวๆแล้วก็แบบว่าคือป๊าเนี่ยเกิดบอกว่า เดี๋ยวถ้ากูหายไปอ่ะเดี๋ยวกูจะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกับไอ้นุกปายอ่ะเออ
เออ เออ
ใช่แล้วได้รอเลย
เออ เออนี่ล่ะนี่ล่ะเออ
ใช่
เออวัน
วันเกิดจะถึงแล้วนี่ใช่ไหม
อีกสองอาทิตย์เก้า
ใช่ วัน
วันที่เก้า
วัน
วันศุกร์
ใช่ไหม
วันที่เก้าพฤษภานี้ครับคอนเสิร์ตจัดถือว่าเป็นใหญ่ที่สุดในในชีวิตเลยที่จัดที่
จ้ะ
เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิครับใช่
เออ
อืม
เท่าไหร่แล้วครับปีนี้สามสิบ
ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าใจเย็นใจเย็นยังไม่สามสิบ
ยี่สิบเก้าแล้ว
เออเออ
ใช่ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างปีนี้โตขึ้นแบบ
เออ
ปีนี้ถือว่าเติบโตขึ้นมากในทุกทุก part เลยไม่ว่าจะเป็น part การงานหรือเป็นใน part ของชีวิตของเรา มันเติบโตขึ้นเหมือนว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นใกล้จะสามสิบแล้ว
อืม
เราก็เลยบอกว่าปีนี้อ่ะเป็นเป็นการจัดคอนเสิร์ตที่ตั้งใจมาก
อืม
แล้วก็รวบรวมทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับป๊ายปายโอริโอ้อยู่ที่นั่น แล้วที่สำคัญเป็นงานที่ จัด open แบบงานฟรีเลย
อืม เรียกว่ารองรับ เอฟ ซี ได้แบบ
ใช่จุได้ประมาณ สามพัน สี่พัน คนได้เลยครับ
ในงานวันเกิดจะมีความพิเศษอะไรให้กับแฟนๆได้ติดตามบ้าง
เตรียมอะไรยังไงไว้
เอ่อ นอกจากปายแล้วจะมีพี่ๆวงเพอร์พีทแล้วก็เบดรูมแล้วก็มีศิลปินมากมายที่มี guest พิเศษในงานนั้นครับ
อ่ะ
อืมอย่าง guest พิเศษนี่คือปายแบบ request เองเลยไหมหรืออะไรยังไง
ต้องรอดูครับบางทีเขาอาจจะขอมาอะไรเงี้ยเออ
เออเออ
เอออย่างอายุยี่สิบเก้านี่ตัวของเรามองไงบ้างไหมแบบเป็นเลขมงคลกับกับเราในการดำเนินชีวิตหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
แต่แต่ถือว่าทุกๆปีอ่ะเราจะเติบโตขึ้น
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเลขยี่สิบแปดก็มงคลยี่สิบเก้าก็มงคลไปไปคิดว่ามันเกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิตของแต่ละปีมากกว่า ที่เราจะโฟกัสอะไร ไม่ว่าเราจะทำอะไรขอขอให้ทุกวันเราตั้งใจมันก็
แล้วปีนี้ล่ะเป้าหมายในชีวิตเรา
อยาก อยากทำอะไร
อืม ปีนี้ก็อยากขึ้นโพเดียมไงการแข่งขันรถ
อ่
เอ
เออ
อ
า
หรือแล้วของขวัญล่ะ
เออ
ของขวัญถือว่า
เล็งอะไรไว้ไหม
ถือว่าปีนี้อยากมอบความสุขให้กับทุกคน
อืม
ใช่
อยากได้จากของจากคุณธนดลไหมคะ
เห็นว่านุ๊กธนดลเขาจะซื้อรถสปอร์ตให้หนึ่งคัน
หรือเขา เขาเตรียมของไว้
เขาพูด
พูดเลย
ให้แล้วนะ
เองหรือเขา request หรือเธอหรือเรา
รถสปอร์ตเป็นโมเดลอะนะ
เหมือนเขาเตรียมให้แล้วนะ
request
อืม
เป็นโมเดลเหรอ
เป็นรถคันใหญ่ๆเลยประมาณห้าหกล้านเขาบอกว่าเขาเตรียมให้แล้ว
เออ
ใช่ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันวันนั้นได้ยินก็ยังตกใจ อืม
นี่กดดันกดดันเขาใช่ไหม
ไม่ได้กดดันแต่เขาจะซื้อให้
อ่า
เออเขาเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง
เออ
มือหนึ่งครับ
ขอเป็นมือนุกก็พอ
เออ เรารอติดตามได้เนาะ
เราติดตามได้ครับ
โอเค เอา
ก็เข้าเข้าแล้ว
ไม่เอาแล้ว จะ insert เลย
อินเสิร์ตอินเสิร์ต
ก้อย